มาค่ะ ได้เวลากินแล้วค่ะ แซ่บๆนำกันกับจูนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลามาพ้อจูนอีกแล้วค่ะมื้อนี้ จูนตำหัวไชเท้าน้อยค่ะ ใส่อีกะปูสดอีปูม้าค่ะ Ponytail ค่ะ เขาเอิ้น ponytail ค่ะ หัวไชเท้าอันน้อยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ 5 โมงแลงค่ะพี่น้องค่ะ อยากกินแบบนี้ค่ะ ผักบุ้ง มะเขือ มาค่ะ เฮามากินนำกัน ขนมจีนนำค่ะ The time now 5 p.m. I made spicy ponytail with raw blue crab salad. Yes, come and enjoy my late lunch <laughs> 5 p.m. <laughs> Come, come, come. มาจ้ะ มากินแซ่บนำกัน Rice vermicelli noodle. มาค่ะพี่น้อง หน้าจูนเริ่มสิดีอยู่ค่ะ แต่ว่าจูนยังทาอิหยังบ่ได้ ทาครีมได้อย่างเดียว แต่ว่าบ่ได้ทาแป้งลงครีม บ่ได้แต่งหน้าเลยค่ะ แค่เขียนแค่ขอบตา ทาปาก บ่แม่นเขียนขอบตา เว้าผิด เขียนมาสคาร่า มาจ้ะ มากินกันค่ะ Come, come, come. หัวไชเท้าน้อย ผักบุ้งจีน แฟนจูนมาประเดี๋ยวค่ะ มาในใดเนี่ย จูนเฮ็ดสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศให้ลาวกิน แซ่บค่ะ ปูม้าสด มื้อที่จูนไปซื้อของร้านจีนเนาะค่ะผักบุ้งมา จูนซื้อเล็บมือนางมานำกันค่ะ ถุงหนึ่งแพง8 ยูโรกว่า8 ยูโร 95 เซนต์ หรือแบบนี้ซื้อปูมาดีกว่า อันที่จูนแกะเองมันหมดไหมค่ะเล็บมือนาง จูนเห็นอยู่ร้านจีนจูนก็เลยซื้อจูนไม่อยาก จูนขี้คร้านต้มแกะเองค่ะ ผักสลัดล็อกเก็ต พี่น้องคะจูนเว้า สิถูกคือจูนว่าบ่จ้ะ ถึงจูนสิเตรียมช้อนส้อมมา จูนบ่ใช้ช้อนส้อมมันก็เรื่องของจูนแม่นบ่จ้ะ จูนใช้มือหยิบกินก็เป็นเรื่องของจูน จูนใช้ตะเกียบหยิบกินก็เรื่องของจูน เนาะค่ะเนาะ อีซื่อว่านิกเนมเนี่ยหลายรอบแล้วค่ะคอมเมนต์ปัญญาอ่อน สมองสร้างบ่มีเนาะ ถึงมันจะมีเขาสะดวกกินใช้มือก็เขาหยิบกินไปเหอะ คอมเมนต์จูนหลายรอบมิจ้ะ ด้านหมายถึงว่า เนกาทีฟไหมคะ สร้างบ่มีสมองคนก็ได้ ขอบอกซะเถอะค่ะ ช้อนส้อมมีแต่ไม่ใช้ แล้วไงอ่ะ ฉันไม่อยากใช้อ่ะ อย่ามาเยอะ เขาจะกินแบบไหนก็เรื่องของเขาไปเลย อีกคลิปหนึ่งเหมือนกันค่ะ กินเหมือนผีบ้า จูนบอกอีคอมเมนต์นี่ก็ผีบ้าเนาะจูนว่าอย่างเงี้ย ไม่มีสมองเอาซะเลย คลิปที่เป็น short clip ที่จูนเอาลงพจจูนนะคะ พจมานสว่างวงที่จูนทำขำๆไร้สาระโอ้อีนี่ก็ไม่มีสมองกูก็ไม่ได้ให้มันจะมีสาระซะหน่อย คนมันคิดด้านลบมันก็ลบตลอดค่ะ ถ้าคนมันคิดด้านบวกเขามองเขาจะหัวเราะขำ จูบอกว่า อ๋อทำไปได้เนาะ Madame June บ้าๆบอๆก็ว่าไปอย่าง ไร้สาระ บ้าบอไร้สาระ ก็ไม่ได้ทำให้มีสาระทำให้มันสนุกสนาน คนแบบนี้นะ เหมือนไม่เคยมีความสุขในชีวิตน่ะ เพราะมองเห็นคนทำอะไรคือ เป็นด้านลบหมด ถ้าคนปกตินะ เห็นคนร้องไห้เราก็เสียใจกับเขาด้วย ใช่ไหมคะ เห็นคนเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เสียใจไปด้วยเราก็มีเซนซิทีฟตามเขาไปด้วยความรู้สึก เห็นคนสนุกแล้วก็หัวเราะตามนี่แหละค่ะคือมนุษย์แท้ค่ะ อันนี้ไม่ว่าอะไรก็ คอมเมนต์ด้านลบ อีกคนนึง คอมเมนต์ว่าจูนปากกว้างอะค่ะคอมเมนต์หลายรอบ หน้าแก่อย่างงู้นอย่างนี้ แต่เขาไม่ได้ใส่ชื่อค่ะ สมเพชนะไอ้พวกขยะสังคมพวกเนี้ย สมเพชเวทนาจริงๆ คนไม่เคยมีความสุข เลยมองเห็นความสุขจากคนอื่นไม่ได้ค่ะ เลยไม่เคยมองเห็น ว่าคนอื่นเขาทำให้เรามีความสุขได้ พูดไปขำไปอย่างเงี้ยไม่มีค่ะคนประเภทเนี้ย ไม่มี พูดให้ฟังค่ะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะคะ ถ้าจูนพูดแบบนี้ คือจะให้จูนไอ้นี่ไม่ได้หรอกค่ะ เนาะ แต่จูนบอกเลยว่าอย่าใช้ตรรกะแบบห่วยๆนะคะ ว่า <laughs> จูนทำคลิปแล้วอะไรก็ได้ ไม่ค่ะ ไม่ใช่อะไรก็ได้ค่ะ คุณคอมเมนต์มาแบบไหนสุภาพกับเราเราสุภาพกลับ นั่นคือความจริงของโลกค่ะ มีใครที่ไหนคะทำดีกับเราแล้วเราไม่ทำดีตามไม่ทำดีตอบแทนเขาค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ มีแต่คนไม่รู้ความดีของคนเท่านั้นแหละ ไม่สำนึกความดีของคน คอมเมนต์หลายรอบค่ะ หลายรอบมาก แต่จูนเพิ่งจะพูดให้ฟังนี่แหละ ที่จูนเคยพูดบ่อยๆว่ากินแล้วปากกว้างอย่างนู้นอย่างนี้ โอ้ย จูนจะปากกว้างฉีกมาถึงหูมันก็เรื่องของจูน <laughs> ไม่มีสมองเอาซะเลย มันคนแบบนี้นิสัยไม่ดีอ่ะ ไม่ได้ติดตามเราเป็นแฟนคลับที่น่ารักของเราหรอก จ้องจะคอมเมนต์ติเรา จ้องจะหาช่องว่างติเรา จูนไม่สะทกสะท้านหรอกค่ะ จะติจะขุดเอาอะไรมาติจูน เรื่องหน้าตาจูนหรืออะไรเงี้ย จูนรับได้ค่ะ เพราะจูนรู้ว่าตัวเป็นแบบไหน มองในกล้องจูนก็รู้ว่ามันออกมาแบบไหน บอกว่าจูนหน้าแก่ วันที่8เดือนสิงหาจูนจะ40แล้วนะ หน้าจูนเนี่ย เข็มสักเข็มเดียว โบท็อกก็ไม่เคยมี ไปตากแดดขนาดนั้นไม่ให้มันแก่ไม่รู้ไปสิคะ แรงโน้มถ่วงของโลกอะรู้ไหมมันก็หย่อนยานไปบ้าง <laughs> ห่วย คันข่อยหน้าตึงปึ้งปึ้งอะจังว่าบ่ธรรมชาติ อันนี้ข่อยธรรมชาติ <laughs> กินไปเว้ามันหัวม่วนค่ะพี่น้อง อย่าไปคาดหวังให้คนอื่นเขาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากให้เป็นค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ไม่เราจะมีสุภาษิตหรืออะไรที่ว่าลูกเราอะค่ะ สอนได้แค่ตัวนะคะ หัวใจสอนไม่ได้ ก็ประมาณนั้นนะคะ คุณอย่าไปคาดหวัง และอีกอย่างถ้าทนดูคลิปจูนไม่ได้ก็อย่าเข้ามาดูค่ะ ไม่เข้าใจทำไมสมองตื้นจัง แต่กะง่ายๆ ไม่กดเข้ามาดูมันจะไปเห็นได้ไงล่ะ มันจะเห็นคลิปที่จูนพูดที่จูนคุยได้ไง เลื่อนผ่านคือจบค่ะ ไปทำให้ตัวคุณเองหงุดหงิดด้วย พอคุณไม่ชอบเรา คุณมาดูเรา คุณหงุดหงิดเอง แล้วก็มาเม้นคอมเมนต์ปัญญาอ่อนใส่เรา โชว์โง่ใส่เราอีก <laughs> หัวเราะ จุนอ่านแล้วจุนก็ขำนะ จุนสมเพช คนดีที่ไหนเขาจะไปติคนอื่นคะ คุณขา เขาจะไปติคนอื่น ว่าคนอื่นแรงๆ ทั้งๆที่คนนั้นเขาไม่เคยทำอะไรให้คุณเลย เป็นไปไม่ได้ค่ะ คนดีๆมีมันสมองที่ไหนเขาไม่ทำกันหรอก พวกที่ทำได้ก็มีแต่พวกไม่มีสมองนั้นแหละค่ะ พวกที่คิดเองไม่เป็น เห็นมองคนอื่นเสียหายไปหมด ไม่ตำหนิตัวเองหรอก ตำหนิคนอื่นหมดทุกอย่าง คนประเภทนี้ ไม่มองตัวเองค่ะ บางครั้งคนน่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ จูนว่า กลับไปเรียนสำนักสงฆ์ที่เขาเคร่งๆก็ดีเนาะ เรื่องธรรมะทำอะไรเงี้ย <coughs> ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความคิดค่ะ คือถ้าคุณมองคนอื่นมีความสุขแล้วคุณไม่มีความสุขนั่นคือแปลกแล้วนะคะ ถ้าคุณมองคนที่เขารักกันแล้วคุณหมั่นไส้คุณแปลกนะคะ คนประเภทเนี้ย เราต้องยินดีกับเขาด้วยค่ะ เรายังเขินติ้วๆเลยถ้าเขามีความสุข เขาเสียใจมาเราก็เสียใจกับเขานี่แหละคือมนุษย์แท้ค่ะ ยินดียินร้ายด้วยค่ะ ข้อบกพร่องในตัวจูนนะคะ จูนเป็นคนไม่แคร์คน ไม่แคร์ในที่นี้คือไม่แคร์คนที่ไม่แคร์เราอะค่ะ คนที่เขาดีกับจูนแคร์จูน โอ้ยจูนแคร์จะตาย ให้เกียรติจะตาย ถ้าเคยได้ยินที่พระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระพุทธเจ้าหรือใครพูด พระธรรมคำสั่งสอนหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ หรือว่าพระท่านเทศน์ท่านสอน เราทำสิ่งไหนไปเราก็ได้รับสิ่งนั้นนะคะ คนที่เขาอยู่ดีมีสุขวาสนาเขาดี เขาก็ทำบุญมาเยอะ ชาติปางก่อนเขาทำบุญมาเยอะ ชาติปกติปัจจุบันเขาก็ทำบุญเพิ่ม การทำบุญไม่จำเป็นต้องไปทำในวัดในวาค่ะ ไม่เบียดเบียน จิตใจเราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นก็ถือเป็นการทำบุญที่ดีแล้ว คิดดี สำหรับจูนจูนคิดแบบนี้ค่ะ จูนไม่ใช่พวกหน้าใหญ่ทำบุญเอาหน้า แต่จูนรู้แค่ว่าจูนคิดดีกับคนก็พอค่ะ เราไม่ประสงค์ร้ายกับเขา กินไปเล่าไปด้วยก็สนุกดีค่ะ <laughs> แซ่บ ขนมจีนสองจับหมดเลย ขอโทษนะคะ น้ำมูกมาแล้วค่ะ บางครั้งมันไม่ใช่แบบไอ้นี่นะคะ โอ้ พอแล้วล่ะค่ะ 20 นาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวจูนสิเล่มจ้ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็เว้ากันสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ แฟนคลับที่ฮักทั้งหลายก็ฮู้จักจูนอยู่ค่ะ เห็นกันมาหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ว่าจูนเป็นคนแบบใด เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วจ้า